มากินข้าวหมากันครับทุกคน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปตูดเหล็กขี่เวฟรวดเดียวจากนนทบุรี ไปหาที่นอนฟินๆหน้าดอยขุนสถาน จังหวัดน่านระยะทาง 620 กิโลเมตร มาดูกันนะครับว่าในทริปนี้เราจะใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมง เติมน้ำมันกี่บาทและจะไปถึงกี่ทุ่ม ซึ่งตอนนี้มืดแล้วเราก็ยังไปไม่ถึงเลย ไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปด้วยกันไปลุย
ฤดูฝนนาเขียวขจีไปเที่ยวจังหวัดน่านกันดีกว่า ก็สวัสดีนะฮะ8 โมงเช้านะครับของวันที่เมฆครึ้มนะฮะดำทมิฬมาเลยฮะทุกคนพร้อมที่จะหล่นใส่หัวแล้วนะช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับหลังจากที่คลิปก่อนนะฮะบอลท่องเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งจังหวัดเลยนะฮะดื่มด่ำกับธรรมชาติและภูเขาของจังหวัดอุตรดิตถ์แต่ในคลิปนี้ฮะทุกคนหน้าฝนแบบนี้ก็ต้องไปเที่ยวจังหวัดน่านที่เต็มไปด้วยขุนเขาเช่นกันนาก็เขียวขจีเมฆหมอกก็สวยงามนะฮะดังนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะหัวจากที่นี่ฮะห้องเช่าของบอลที่นนทบุรีนะระยะทางเกือบ620 กิโลเมตรรวดเดียวเลยฮะวันนี้เราจะไปถึงที่จังหวัดน่านนะฮะว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะไม่รู้ว่าฝนจะตกใส่หัวเราหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นน้ำมันกระพริบเหลือขีดเดียวแล้วฮะทุกคนน้ำมันจะหมดขอไปเติมน้ำมันที่ปากซอยก่อนแล้วกันครับผมไปฮะลุย สวัสดีครับเอา 95 เต็มถังเลยครับผมทริปนี้นะทุกคน 620 กิโลเมตรโดยประมาณนะเราจะมุ่งหน้าจากที่นี่ฮะนนทบุรีบางบัวทองไปยังขุนเขาที่ขุนสถานจังหวัดน่านนะเดี๋ยวมาดูกันว่าพอไปถึงนะฮะค่าน้ำมันจะเท่าไหร่และที่สำคัญนะเราจะไปถึงกี่ทุ่มเพราะว่าเหมือนฝนจะเริ่มตกไปปล่อยแล้วทุกคนจะลุยจะฝ่ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเติมน้ำมันก่อน ขอบคุณมากครับ ทุกคนถังที่1นะ170 บาทนะแต่ว่าตอนนี้คนหิวฮะตื่นเช้าจัดนะฮะ8 โมงนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรเบาๆรองท้องในเซเว่นด้านหลังก่อนแล้วกันครับผม ก่อนจะเดินทางไกลหวดกัน600 กว่าโลนะจากดินแดนนะฮะที่ราบไปสู่ขุนเขานะแห่งจังหวัดน่านขุนสถานนะทุกคนซึ่งปลายทางบอกได้เลยว่าบอลยังไม่รู้เลยว่าเราจะนอนที่ไหนนะฮะแล้วจะไปถึงกี่ทุ่มตีเท่าไหร่นะจะมีที่พักให้เราหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเรามีเต็นท์ฮะแล้วเราถ้าหากหาที่กางเต็นท์ไม่ได้เราก็จะนอนรีสอร์ทนะเอาเป็นว่ามาลุ้นกันด้วยนะนอกเหนือจากค่าน้ำมันแต่ก่อนอื่นขอเติมพลังนะด้วยกาแฟกระป๋องโปรดเพิ่มความดีแล้วก็รองท้องเบาๆนะด้วยเบเกอรี่ก่อนนะและที่สำคัญทุกคนก่อนเดินทางอยากจะแนะนำทุกคนมากๆเลยฮะให้ไปหาโหลดแอป D-Life นะฮะจาก DID นี่แหละฮะเป็นแอปที่จะแจกของรางวัลคุณแบบง่ายๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นร่มเสื้อสวยๆนะฮะกระเป๋าคาดเอวนะและของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายง่ายๆเลยหลังจากโหลดแอปนะฮะลงทะเบียนแค่นิดเดียวทุกคนนี่ฮะก็จะคล้ายๆแอปวิ่ง ก่อนเดินทางนะฮะเราก็กด activate แอป D-Light นะเพื่อให้เขาจับ GPS ว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ของคุณเนี่ยวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะฮะในหนึ่งรอบที่เรากดเดินทาง และหลังจากนั้นเขาจะแปลเปลี่ยนนะเป็น point สะสมไว้ที่แอป D-Light เอาไปแลกของรางวัลได้ และถ้าคุณขับดีมีวินัยนะฮะแอป D-Light เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเพิ่มคะแนนให้คูณ 2 ได้ของรางวัลที่เยอะมากขึ้นทำมาเพื่อให้ทุกคนได้ขับขี่ปลอดภัยและได้ของรางวัลเรื่องเขาอยากแจกทุกคนแต่เขาไม่รู้จะหาเรื่องแจกยังไงแจกง่ายๆมันก็ง่ายไปดังนั้นโหลดแอป D-Light นะฮะรับรองของ DID เนี่ยคุณจะได้รับของรางวัลสวยๆนะเอาไปใช้ฟรีๆที่บ้านเลยฮะแต่ก่อนอื่นขอเติมพลังก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปลุยไปดีดไปมันกันต่อครับผม ลองท้องเบาๆก่อนนะไม่อยากกินหนักเช้าๆกระเพาะมันยังไม่ตื่น ไปครับทุกคนอิ่มแล้วรถพร้อมคนพร้อมไปลุยกันยาวๆ วู้ฮู้ ตอนนี้ก็9โมงแล้วนะทุกคนเราก็เข้าสู่เขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนั่นนะเพลงนี้ร้องติดหูนะทุกคนเส้นนี้นะฮะจะมุ่งตรงไปนะครับยังจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีนครสวรรค์ยาวไปเลยฮะพิษณุโลกนะซึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเส้นหลักที่เรากำลังวิ่งฮะเดี๋ยวถ้าหากมองทางด้านขวามือนะเราก็จะเห็นเจดีย์สีขาวนะฮะนั่นก็คือเจดีย์ภูเขาทองที่สวยงามสูงใหญ่ใหญ่โตมากนะเราก็ไปแวะไหว้สักการะมาแล้วนะตอนมาเที่ยวอยุธยาฐานนะจะสร้างเป็นทรงสไตล์สี่เหลี่ยมสไตล์มอญส่วนยอดเนี่ยสไตล์อยุธยานะฮะตรงนั้นมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจแต่ตอนนี้ไปครับผมไปกันต่อแล้วฝนก็จะตกแล้วด้วย <laughs> อันนี้ต้องลุ้นดูว่าจะโดนฝนหรือเปล่านะว่ากันครับผม
And now I'm running like there's no tomorrow. My life was on a
เหมือนฝนจะเริ่มลงเม็ดแล้วทุกคนแต่บ่อยันมันยังตกไม่หนักยังพอไปได้อยู่ฮะเดี๋ยวตกหนักเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน
Oh, I could set this world on fire.
มาแล้วครับทุกคนไปฮะหนีฝนดูเหมือนจะรอดแล้วนะทุกคน
Never be a part of you and your beautiful eyes.
10 โมงเข้าเขตจังหวัดอ่างทองแล้วนะทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะรอดฝนนะแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะโดนฝนหรือเปล่านะนอกเหนือจากขี่ไกลๆนะเมื่อยตูดแล้วนะกับสภาพอากาศนี่เรื่องฝนตกแดดออกนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่สายตูดเหล็กแบบนี้จะต้องทำใจนะครับผม
Right till the end, we didn't know we loved.
ตอนนี้ก็เที่ยงนะฮะทุกคนเราก็เดินทางกันมา200 โลแล้วเล่นเส้นน้ำมันเกือบหมดถังเลยกระพริบปุ๊บๆเลยฮะเติม95เต็มถัง <laughs> เดี๋ยวเติมน้ำมันนะอันนี้ถังที่2แล้วเติมกันไปเต็มถังเลยซึ่งตอนนี้หิวมากครับทุกคนถ้าใครติดตามมาในคลิปก่อนหน้านี้นะเรามานครสวรรค์นะมีอยู่หนึ่งเมนูที่อยากกินนะฮะอยู่ในเมืองเลยนะชื่อว่าเมนูข้าวหมานะฮะทุกคนฟังไม่ผิดนะเมนูข้าวหมานะตอนนั้นเราไปวันเสาร์ร้านปิดนะเขาจะปิดเสาร์อาทิตย์แต่วันนี้ฮะวันพุธน่าจะไม่พลาดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราห่างตัวเมืองอีกประมาณ 20-25 กิโลเดี๋ยวพาไปกินฮะมาดูกันว่าเมนูข้าวหมาเนี่ยฮะจะหน้าตาเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นขอเติมน้ำมันถังที่2ก่อนครับผม เมื่อยใช้ได้เลย ทุกคนและแล้วเราก็มาอยู่ใจกลางเมืองนครสวรรค์นะวันนี้เราได้กินนะทุกคนกินหอมฉุยนะฮะเตะจมูกเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูข้าวหมาที่เราจะกินนะครับหน้าตาเป็นยังไงซึ่งตรงนี้นะชื่อว่าร้านข้าวป้าอ้อยนะฮะเนี่ยครับมีป้ายนะสีเขียวชัดเจนนะซึ่งตรงนี้ฮะจะอยู่ใกล้ๆกับวัดคีรีวงศ์เป็นอีกหนึ่งวัดสวยนะของจังหวัดนครสวรรค์อยู่บนเนินเขาเลยฮะมีหอคอยชมวิวเมืองนครสวรรค์ที่กว้างใหญ่ไพศาลนะแล้วในวัดเนี่ยยังมีองค์พระนั่งที่สวยงามนะครับแล้วก็มีองค์เจดีย์แวะขึ้นไปไหว้สักการะองค์พระสารีริกธาตุได้แต่ว่าตรงนั้นเราไปมาแล้วไงวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะหวดไปยาวๆดังนั้นขอเติมพลังด้วยเมนูข้าวหมาก่อนแล้วกันฮะมาฮะมาสั่งกันนี่คือเมนูข้าวหมาครับทุกคน
จะเลอะหน่อยนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรฮะเราเอาเรียวๆขายดีเนาะเมนูนี้เนาะประวัติความเป็นมายังไงฮะเอาข้าว
มาใกล้เก็บร้านแล้วค่ะ มันเป็นเมนูบังเอิญค่ะ เมนูที่เกิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
คือจากประวัติเนี่ยเหมือนกับว่าขายดีจัดทุกอย่างหมดแล้วเหลืออย่างละนิดอย่างข้าวนิดนึงมาม่านิดนึง
ใช่ค่ะที่เหลือๆก็ผัดให้เด็กพอเด็กพอดีเด็กเขาชอบ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปบอกเพื่อนกันมากินกันเยอะเลย
ค่ะ
ก็นี่ฮะตำนานข้าวหมานะแต่จริงๆมีหลายเมนูมากเลยนะทุกคนก็ร้านตามสั่งทั่วไปนั่นแหละฮะอย่างที่เห็นเดี๋ยวเรามาชิมกันละเห็นแล้วขั้นตอนกรรมวิธีการผัดก็คือข้าวสวยผัดกับมาม่านะฮะแล้วสรรพสิ่งทุกสิ่งอย่างนะก็เป็นเมนูอาหารที่เหลือว่าอย่างนั้นแหละที่มันมีอยู่นะแต่ว่าไม่ใช่อาหารที่กินแล้วนะข้าวนิดนึงมาม่านิดนึงหมูนิดนึงผักนิดนึงก็มารวมยำกันนะแล้วสุดท้ายป้าเขาก็คิดว่าเป็นเมนูข้าวหมาแล้วกันแต่ปรากฏว่าเด็กนะนักเรียนนะและหลายๆคนกินแล้วชอบอร่อยก็ดังมาจนถึงทุกวันนี้เราก็ตามรอยในโซเชียลมาเหมือนกันอ่ะจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวว่ากันฮะไปชิมเลยแล้วกันครับผมมาแล้วนะฮะทุกคนเมนูข้าวหมาหนึ่งเดียวในประเทศไทยป้าอ้อยเขาก็กล้าที่จะตั้งชื่อนะฮะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะที่นี่มีหลากหลายเมนูนะฮะร้านตามสั่งทั่วไปแล้วอาหารอลังการแล้วจานนี้คือไม่แพงด้วยน่าจะ 40-45 บาทประมาณนี้ยังอลังการเลยทุกคน มีหมูยอแล้วก็ราดซอสเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยฮะน่าจะเหมือนแบบพวกไก่ทอดอะไรของเขานะที่เป็นชิ้นนะฮะ มาฮะทุกคนมากินกันเลยดีกว่านะ ข้าวผัดกับมาม่าแล้วก็ผักนะฮะและสารพัดท็อปปิ้ง ป้าอ้อยอร่อยมากเลย จริงๆสาบานเลยเนี่ยแล้วเมื่อกี้ไม่มีท็อปปิ้งนะอันนี้มีท็อปปิ้ง ไก่แผ่นทุกคนไก่แผ่นแปลกดีไม่เคยกินที่ไหนนะฮะมันแบบกรอบๆนิดนึงฮะแล้วเข้ากับข้าวที่คลุกกับมาม่าที่ผัดแบบเครื่องนี้คือเข้มข้นมากทุกคน เนี่ยมีกุนเชียงด้วย เด็ดเอาเป็นว่าถ้าหากใครอยากมาลองมานครสวรรค์พิมพ์เลยนะฮะร้านข้าวป้าอ้อยหลังโรงเรียนชายนะฮะเด็ดไม่แปลกใจว่าทำไมน้องๆเด็กๆนักเรียนที่นี่กินแล้วติดใจแล้วก็สุดท้ายนะฮะเขาก็มากินเรื่อยๆจนเมนูนี้ดังนะฮะอยู่ในโซเชียลนะครับผมเดี๋ยวเราเติมพลังฮะเรายังต้องไปกันต่อวันนี้เนี่ยยังเหลืออีกประมาณ400 โลครับทุกคน อย่างอิ่มอย่างจุกทุกคนหมดเกลี้ยงยันคำสุดท้ายบอกได้เลยว่าอร่อยจริงแต่เดี๋ยวหาว่าเราจะอวยจนเวอร์เกินไปนะทุกคนเรามาถามคนที่เขาเป็นลูกค้าดีกว่า สวัสดีครับรบกวนนิดนึงนะอันนี้ FC เราขออนุญาตถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อันนี้มากินครั้งแรกหรือเปล่าฮะไอ้ข้าวหมาเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครั้งแรกครับกินตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ
เหรอติด อ๋อเรียนโรงเรียนชาย
ใช่ครับผม
ใช่บุคคลต้นตำรับหรือเปล่า <laughs> เนี่ยฮะทุกคนก็คนท้องถิ่นเขาก็มากินกันบ่อยนะคือคิดดูฮะการที่เราจะสร้างเมนูแปลกๆขึ้นมานะแล้วให้คนมากินซ้ำได้นะถ้าไม่อร่อยจริงนี่คือบอกได้เลยนะว่ายากมากฮะดังนั้นถ้ามีโอกาสนะครับแวะมาได้นะนครสวรรค์มาลองชิมดูว่าข้าวหมาจะอร่อยเหมือนที่บอลอวยได้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ติดตามด้วยครับ FC อ่ะไปครับไปจ่ายตังค์กันมาคิดค่าเสียหายเท่าไหร่ครับป้าอ้อย
ครับผม สวัสดีครับ
ไม่บอลรอบหน้า
โอ้ยไม่ได้ของซื้อของขาย
รอบหน้า
ไม่ได้โอ้รอบหน้าก็ไม่ได้
รอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้ามาไม่เอา
<laughs> อะไรไม่เกี่ยว ปกติข้าวจานละ40
ไม่
ไม่ผมเลี้ยงสองคนนั้นเขา FC ผม <laughs> หาเรื่องให้จนได้อะ
น้องยกมือไหว้
ขอบคุณมากนะไม่เป็นไรถือว่าติดตามกันไม่ได้เราต้องให้สักทางขอให้ขอบคุณมากอร่อยจริงๆสุดยอด
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมมาอุดหนุนใหม่แต่ตอนนี้ผมไปหวด
พี่บอลถ่ายรูป
อ๋อได้ เดี๋ยวถ่ายรูปกับป้าอ้อยก่อน
หนึ่งสอง
ไปครับทุกคนอิ่มท้องด้วยนะอิ่มใจด้วยนะป้าอ้อยน่ารักมาก friendly มากนะทุกคนไปครับผมลุยกันต่อยาวไปยาวไป
Think fast, my heart rate starts to rise. Stand still, my mind getting paralyzed. So much, I just can't take it in. All the news, and now I'm feeling.
แวะทุกคนแวะเจอร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราแวะ service แป๊บนึงเราต้องไปกันอีกยาวๆ พี่เดี๋ยวฝาก ตั้งโซ่เติมลมแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ผมหน่อยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าผมมีน้ำมันเครื่องมาเองนะ
อ๋อได้ครับ
นี่เลยครับพี่ขอบคุณมากแล้วผมก็ตั้งโซ่ไม่เป็นด้วยพี่ฝากดูแลหน่อย
ครับผม ได้ครับได้ครับได้ครับ
ทุกคนฮะเราจะต้องเดินทางไกลแล้วตัวนี้ฮะไปมาเลไปสิงคโปร์ไปมาเยอะแล้วนะฮะซึ่งไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะฮะเราใช้น้ำมันเครื่องแบบสังเคราะห์แท้ 100% เลยนะมันก็เลยไปได้แบบยาวนะฮะ 5,000 โลเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่อยู่กับน้องเว็บบึกบึนนะจะต้องใช้ของดีมีคุณภาพนะฮะนอกจากน้ำมันเครื่องที่ดีนะฮะก็ยังมีอันนี้เลยฮะทุกคนชุดโซ่สเตอร์ DID นะบอลใช้ชุดเนี่ยฮะ 428D นะที่บอกได้เลยของเขาโซ่แท้โซ่ดีโซ่แกร่งที่วงการนักแข่งเขาก็ใช้กันทุกคนฉะนั้นนะครับกล้าการันตีสูงสุดของบอลเนี่ยที่เคยขี่มาฮะกับน้องเว็บบึกบึนเนี่ยโซ่อันเดียวฮะทุกคนชุดเดียวนะฮะแค่ราคาไม่กี่ร้อยนะไปได้ถึง
17,000 โล อันนี้ก็คือสูงสุดนะ ซึ่งตอนนี้ฮะทุกคนน่าจะขี่มาร่วมๆน่าจะหมื่นโลแล้วยังดีอยู่เลยนะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะ แต่เราก็พกติดไว้ของบอลเผื่อใครจะซื้อมาใช้ตามนะสเตอร์หน้าของเขาเนี่ยฮะ14 สเตอร์หลัง 36 ไปได้หมดฮะถนนลาบนะฮะหรือว่าเป็นทางดอยก็บ่อยั่นไม่มีปัญหานะ หรือว่าถ้าใครใช้บิ๊กไบค์ของเขาก็มีบิ๊กไบค์มีหลากหลายแบบให้เลือกสรรเลยทีเดียวนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยฮะราคาของชุดโซ่สเตอร์ DID เนี่ยฮะหลักร้อยเท่านั้นนะฮะเนี่ยที่เห็นเหลืองๆนี่คือยกเซตมาเลยนะมีทั้งโซ่มีทั้งสเตอร์นะโซ่แท้โซ่แกร่งโซ่ดีบอกได้เลยว่า DID เราใช้มาเข้าสู่ปีที่ 2 เกือบเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วฮะยังไม่เปลี่ยนใจเลยครับไปถึงไหนถึงการลุยทุกที่ว่าแล้วเดี๋ยวมาถามพี่ช่างพี่ช่างผมถามเลยหน่อย พี่ช่างรู้จักชุดโซ่สเตอร์ DID ไหม
ครับรู้จักอยู่ครับ
อันนี้คือเขาเป็นไงบ้างชุดโซ่สเตอร์ DID เนี่ย
ผมว่าก็โอเคนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างข้อก็หนาอยู่ครับทนอยู่ครับ แล้วก็ข้างในนะครับ
ทน
ไม่ค่อยบอบบางเท่าไหร่ครับแล้วมีหลากสีด้วยครับ
อันนี้ฮะทุกคนกล้าการันตีฮะชุดโซ่สเตอร์ DID พี่ช่างนะ คนที่เขาอยู่ในวงการหรือถามดูฮะผู้ที่เขาใช้นะกล้าการันตีว่าอันเนี้ยของดีแน่นอนและที่สำคัญราคาหลักร้อยไม่ดีจริงบอลไม่กล้าเอามาใช้เป็นปีและไม่กล้ามาบอกต่อให้ทุกคนแน่นอนฮะดังนั้นลองไปหาดูถ้าใครยังไม่มีโซ่ในดวงใจกล้าการันตีฮะโซ่ DID นะครับทั้งชุดโซ่และสเตอร์ของเขาดีเยี่ยมจริงๆเลยแต่ตอนนี้เราขอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะให้พี่ช่างเขาตั้งโซ่ด้วยเราก็ตั้งโซ่ไม่เป็นอ้ออีกอันนึงเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับว่าทำไมโซ่สเตอร์ของบอลนะถึงใช้ได้เกือบ 20,000 โลกันเลยทีเดียวทุกคนมันมีเคล็ดลับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวว่ากันฮะตอนนี้ตั้งโซ่สเตอร์แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วไปกันต่อดู <laughs> เริ่มมืดมาแล้วทุกคนไม่รู้ว่าจะเปียกหรือเปล่านะอ่ะรีบออกจากพิษณุโลกแล้วเข้าสู่ภาคเหนือกันฮะที่อุตรดิตถ์ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผมได้ครับได้ครับเดินทางครับผมครับเดินทางปลอดภัยครับผมครับ
ลานะฮะ ไปเดินทาง เมื่อกี้พี่ก็บอกว่าโซ่นี่แทบไม่ต้องตั้งเลยนะพี่นะ
ครับผมใช่ครับ
โซ่ของเขาแกร่งจริงทุกคนแทบไม่ค่อยตั้งอะนะถ้าหากเรา
ครับ
maintenance ดีๆ ไปนะครับผม
ครับ
สาธุขอให้ไม่โดนฝนไปฮะลุยกันต่ออีกประมาณ270 โลค่ำอ่ะวันเนี้ย
Aren't you tired of the drama? You use your words like they are.
ข้างหลังพระอาทิตย์แต่ข้างหน้าสายฝนรอเราอยู่
I don't need that type of drama and trying to be tough all the damn time.
ว้าวเรากำลังขี่ขนานไปกับสายรุ้ง
Try to make yourself feel better by taking me down.
หมดจากสายรุ้งก็เป็นบรรยากาศแสงยามเย็นนะทุกคนก้อนเมฆเปลี่ยนเป็นสีทองนะฝั่งนี้บรรยากาศดีทีเดียวฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็พระอาทิตย์กำลังอัสดงนะเปลี่ยนจากท้องฟ้าที่แดดเปรี้ยงๆในช่วงบ่ายนะทุกคนตอนนี้ก็ขับเรื่อยเปื่อยนะกินลมชมวิวไปพลางๆครับผมก็ไม่ต้องรีบนะก็หวังว่าฝนไม่น่าจะตกแล้วล่ะข้างหน้านะน่าจะรอดละ
Don't wanna shoot me I will always get up.
ขี่กันมาตั้งแต่สว่างยันมืดนะทุกคนตอนนี้ 6:30 เราก็เข้าสู่ภาคเหนือที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะไปครับไปกันต่อจะดึกแค่ไหนเราก็จะลุยวันนี้เราต้องไปถึงขุนสถานไปเมื่อย
You try to make yourself feel better by taking me down. Once I fell, but now I'm strong, I'm ready for the.
เมื่อย จุดชมวิวเขาพึ่ง แต่เรามาตอนกลางคืนมองไม่เห็นวิวไปครับผมมุ่งหน้าสู่จังหวัดแพร่
No, there ain't nothing stopping me. I'm bulletproof, I won't fall. I'm bulletproof, don't want
ซ้ายไปยังถนนหมายเลข 101 แล้ว
ก็500เดียวพอฮะทุกคนนะตอนนี้เราอยู่อำเภอสูงเม่นนะฮะอยู่ระหว่างอำเภอเด่นชัยนะครับแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นั่นเองฮะตอนนี้เราอยู่ห่างเป้าหมายนะครับก็อีกประมาณ100กิโลดังนั้นเติม100บาทพอแน่นอนซึ่งตอนที่เราอยู่พิษณุโลกนะฮะเราแอบไปเติมน้ำมันไปรอบนึงแล้วนะฮะจดไว้แล้วเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตรงนั้นไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวไปถึงนะฮะที่พักนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่แต่ตอนนี้ไม่ไหวฮะทุกคนเมื่อยมากขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนแล้วกันนะ โอ้ยคนโคตรล้าเลยฮะทุกคนนับภาษาอะไรกับรถนะฮะดังนั้นนะครับบอลเวลาจะใช้ของอะไรนะติดรถเนี่ยมันเกี่ยวกับความปลอดภัยเราด้วยนะเราต้องใช้ของที่ดีมีคุณภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าจะเป็นโช้คก็ต้องใช้ของที่ดีนะอันนี้ก็ maintenance ตลอดทุก 30,000 กิโลเหมือนกันนะโดยเฉพาะชุดโซ่สเตอร์ฮะทุกคนอันนี้ยิ่งเกี่ยวกับความปลอดภัยบอลจึงใช้โซ่สเตอร์ของ DID ที่เป็นโซ่ทนโซ่แกร่งแต่กระนั้นเราก็ต้องบำรุงรักษา maintenance เขาเหมือนกันเนี่ยฮะด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพอันนี้ DID Chain Cleaner ฝาสีดำฮะทุกคนและ DID Chain Lube ฝาสีขาวเป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นเลยนะฮะทุกคนซึ่งเรานะฮะขี่รถมาวันนี้ฮะเกิน500โลแล้วฮะโซ่มันมีความร้อนทุกคนแถมมันโดนฝุ่นบางทีโดนคราบน้ำนะฮะจะทำให้โซ่เนี่ยสึกกร่อนได้ไวนะครับดังนั้นพอครบ500กิโลเคล็ดลับของบอลเลยอย่างที่บอกไปบอลก็จะทำความสะอาดโซ่ด้วย DID Chain Cleaner นะฮะที่เขามาพร้อมกับสเปรย์หัวฉีดโคตรแรงทุกคนฟังเสียงดูฮะ นี่ฮะขจัดคราบฝุ่นนะฮะคราบต่างๆนะครับออกจากซี่โซ่นะและเมื่อทำความสะอาดแล้วเราก็ต้องเคลือบโซ่นะด้วย DID Chain Lube ฮะอันนี้คล้ายๆกับจาระบีนั่นแหละฮะทุกคนมีส่วนผสมทำให้โซ่เนี่ยลื่นไหลนะครับไม่มีสะดุดนะฮะแล้วก็ยืดอายุการใช้งานไม่ว่าจะเป็น O-ring X-ring Big Bike เนี่ยใช้ดีเลยฮะเขาก็จะซอกซอนเข้าไปยังทุกซี่โซ่นะนี่แหละครับเคล็ดลับที่ทำให้โซ่ของบอลนะใช้ชุดหนึ่งเนี่ยอยู่เกือบ 20,000 กิโลทั้งที่ราคาหลักร้อยและอันเนี้ยก็ไม่กี่บาทไปหาซื้อใน Shopee Lazada ก็มีครับผมอ่ะเรียบร้อยไปกันต่อฮะเหลืออีก100 กิโลเมตรสุดท้ายลุย
ไปครับผม100 กิโลเมตรสุดท้ายและตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าไปถึงปลายทางเราจะนอนที่ไหนไปเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันลุย
Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking.
โอ้ยเหลืออีก40 กิโล ขี่รถอยู่คนเดียวท่ามกลางถนนกว้างใหญ่
You say that you will love me every night and day, and I promise you that I will do the same. I know that.
เรามาจอดทำความเข้าใจกับเส้นทางก่อนแล้วกันนะฮะ เมื่อตะกี้นะฮะเราอยู่ตรงเส้นหลักนะครับจากจังหวัดแพร่เข้าสู่อำเภอเมืองน่านนะฮะต้องไปอีกประมาณ60กิโลเมตรทีนี้บนก็เลี้ยวขวามานะเพื่อไปยังโซนขุนสถานจากนี้ไปเนี่ยเราจะขึ้นเขาแล้วฮะโซนนี้ใครถ้ารู้จักดีนะก็จะเต็มไปด้วยขุนเขาใหญ่ฮะวิวสวยมากเรียกว่าขุนสถานแห่งอำเภอนาน้อยแต่อยู่ก่อนถึงตัวอำเภอนะฮะซึ่งจากจุดนี้ฮะที่เลี้ยวออกจากทางหลักห่างอีก24กิโลเมตรสิ่งที่อยากจะมาอัปเดตก็คือว่าคืนนี้เราไม่รู้จะนอนไหนเลยถ้าจาก GPS บอกเนี่ยเราจะไปถึง5ทุ่มนะฮะซึ่ง ที่นั่นมีอุทยานแห่งชาติขุนสถานเนี่ยฮะห่างไป24โลแต่ว่าป่านนี้ก็คงปิดเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปกางเต็นท์นอนได้ไหมแต่ก่อนถึงอุทยานนิดเดียวมีโฮมสเตย์อยู่แต่ป่านนี้ชาวบ้านก็อาจจะนอนแล้วเอาเป็นว่าถ้าเราไม่ได้เข้าพักทั้งสองที่บอลก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าจะนอนที่ไหนซึ่งทั้งสองที่นี้ก็ลุ้นยากเหมือนกันนะว่าจะได้นอนหรือเปล่าเพราะว่ามัน5ทุ่มแล้วเกือบเที่ยงคืนเอาเป็นว่าตามนี้ตามนั้นฮะเราไม่ซีเรียสเรื่องที่นอนยังไงมีเต็นท์นะฮะเดี๋ยวหาศาลานอนข้างทางเอาก็ได้แต่ว่าเวลาหัวตูดเหล็กก็อยากนอนสบายๆอ่ะปกติอาจจะชอบนอนรีสอร์ทเพราะว่ามันได้พักผ่อนไงได้นอนบนเตียงในห้องที่อบอุ่นแล้วตอนนี้คือหนาวด้วยอ่ะไปฮะทุกคน มุ่งหน้าเข้าสู่ขุนสถาน จังหวัดน่านอำเภอนาน้อย ลุยครับผม24กิโล ขึ้นเขาแล้วจ้าทางเริ่มเล็กลงแล้วเหลือแค่2เลนแต่บ่ยั่นนะไฟเราสว่างรถเราก็ไหว โอ้ยหนาวโคตร โอนอุทยานแห่งชาติขุนสถาน อุทยานปิด <laughs> ไม่รู้จะนอนไหนอะคืนนี้ก็สมควรนะเรามาเสีย5 ทุ่มนะฮะเขาคงเปิดต้อนรับเราอยู่หรอกที่พักเขาก็นอนหมดแล้วนะโฮมสเตย์นะทุกคน พี่เจ้าของที่นี่เหรอพอดีผมเห็นประตูเปิดผมก็เลยเลี้ยวเข้าไปดู
เออไม่เป็นไร
อ๋องั้นผมไปกางเต็นท์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้
อ๋อแล้วเดี๋ยวค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตื่นมาเคลียร์นะ โอ้ยขอบคุณพี่มากฮะ <laughs> ไม่ผมเห็นประตูเปิดอยู่แล้วด้านในเปิดไฟก็เลยเลี้ยวเข้าไป
กลางก็เอาข้างนอกข้างในกูไป ในบ้านก็ได้นะ
อ๋อแต่กางเต็นท์ข้างในก็ได้ใช่ไหมฮะ
กัน ครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกางเต็นท์ข้างในคืนหนึ่ง
ข้างในก็ได้
โอ้ยในที่สุดก็ได้ที่นอนเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เมื่อกี้ภาพตัดไปนะเพราะว่าวันนี้คือแบบผจญภัยจนแบตหมดนะทุกคนก็เหลือแค่กล้องใหญ่อันนี้แหละฮะที่ยังพอมีแบตอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันนะตอนนี้ไม่ไหวแล้วฮะหนาวมากๆฮะขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนซึ่งที่นอนตอนนี้อยู่บนดอยนะฮะเห็นนู่นครับดาวบนดินอยู่ข้างล่างแล้วอากาศคือโคตรหนาวอะตามนั้นเดี๋ยวมาสรุปค่าน้ำมันให้ฟังแต่ก่อนอื่น ไม่ไหวแล้วฮะขอมุดเต็นท์ก่อนแล้วกัน หนาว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 โอ้ย โอ้ย โอเค เข้าบ้านหลังน้อยของเรากันครับผม โอ้ยข้างนอกคือหนาวมากครับทุกคน อยู่ในนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะอย่างน้อยนะมันก็ช่วยกันลมนะ ก็ ประมาณนี้แหละฮะทุกคนสำหรับคลิปตูดเหล็กนะฮะนอกจากตูดเหล็กก็จะต้องมีความอดทนด้วยนะยืดหยุ่นนะฮะจริงๆตั้งใจว่าจะขี่ไป30กิโลนะลงไปหาที่พักนะฮะที่รีสอร์ทนะในตัวอำเภอนาน้อยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยนะท้ายที่สุดในวินาทีสุดท้ายนะครับอัศวินม้าขาวนะเขายังไม่นอนมาช่วยให้เราได้ลานกลางเต็นท์ตรงนี้ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงไม่รู้เดี๋ยวว่ากันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนส่วนคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะอีกเรื่องนึงรอลุ้นอยู่ใช่ไหมครับว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่ทั้งหมด620 กิโลเมตรนะจากนนทบุรีมาที่นี่ใช้เวลาทั้งหมด15 ชั่วโมงทุกคนใช้ค่าน้ำมันไปทั้งสิ้น600กับอีก5 บาทนะตามนี้นะฮะทุกคนเมามันกันไปเลยนะเมามันกันจนขนลุกนะสำหรับน่านและขุนสถานนะแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมากมายรอทุกคนอยู่ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวบอลพาทุกคนไปเที่ยวส่วนคลิปนี้ไม่ไหวฮะหนาวจนตัวสั่นขนลุกแล้วขอกุดไนท์ราตรีสวัสดิ์เจออีกทีคลิปหน้าออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตบ๊ายบาย